อ่ะ นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับน้องกุลนะครับ
อ่า
ตอนนี้ก็เราจะมากินน้ำโค้กกันนะครับ
โอเคครับแล้วก็มี
ตอนนี้ก็หนูถือไว้ดูนะครับ
อะไรบ้างครับกับข้าวเราวันนี้รอบดึกนะครับ
กับข้าวเยอะนะครับ
ตอนนี้เวลา
มากินกับ
กี่โมงครับตอนนี้ตี 2ครับ 20 นาทีครับ
ยังไม่กี่โมงเลย
<laughs> รีวิวดิสินค้ามีอะไรบ้าง กับข้าวมีอะไรบ้าง
จะมารีวิวกับข้าว
<coughs> พิซซ่าไหนพิซซ่ากินหมดยัง พิซซ่าหมดแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ
เหลือแค่นี้
เอาพิซซ่าเหลือแค่นี้นะครับน้องกูลกินไปแล้วนะครับ แล้วก็มีลาบไก่นะครับวันนี้
ลาบไก่นะครับเพื่อนๆนะครับ
ลาบไก่เหลือนะครับก็จะมา รับประทานรอบดึกนะครับกับน้องกูลนะครับ วันนี้ก็ฝากพี่น้องทางบ้าน
น้องกูจะทำอะไรน้องกูจะมาทำอะไรครับ
น้องกูลก็จะมากินข้าวครับข้าวเหนียวนะครับวันนี้
สำหรับเคสนี้ให้ตาแสดงนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้องกุลด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนิ่งๆ
ครับผม พี่น้องทางบ้านขอเพลงขึ้นมาหน้าไมค์ได้นะครับ
ขอพวกเราไปกินข้าวก่อนนะครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
ให้พ่อร้องก่อนใช่ไหม ให้พ่อร้องก่อน
พ่อร้องกับหนู
กรรมของกู กรรมของกู กรรมของกูกรรมของกู เอาร้อง
ตามของกู ตามของกู ตามของกูตามของกู สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับน้องกูนะครับ
ตอนนี้เป็นไงครับเกิดอะไรขึ้นครับ
รถพังนะครับ
รถเป็นอะไรครับ
อ๋อตอนนี้ก็เรารถโทษหนูขาดนะครับตอนนี้อาง กำลังมาช่วยน้องกูล พี่อางกำลังมาช่วยน้องกูล
โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ารถเป็นอะไรนะครับ
ฮะ
นี่ รถ
รถพ่อพังเลยครับ
เพลาออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ
รถพ่อพังนะครับ
ครับไม่สามารถวิ่งไปต่อได้นะครับ งานเข้านะครับวันนี้
ทำงานไม่ได้นะครับเพื่อนๆ
ทำงานไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้น้องกูลเข้าร่มก่อนนะครับ รออ่านก่อนนะครับ
น้องกูลไปเข้าร่มก่อน
ไป ไปเข้าร่มก่อนนะครับ
พ่อไปเข้าร่มไหม
โอเคครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องกุลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
ยังไม่จบ
จบแล้ว
ยัง ตอนนี้สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับน้องกุลนะครับ
พอแล้ว พอแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดิ้งดิ้ง สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กันอากูล
ครับผม
ตอนนี้ก็เราจะมากินข้าว
วันนี้มีอะไรครับ
มีลูกชิ้นกับผัก
โอเคครับ แล้วก็ข้าว ข้าวอะไรครับ
กับข้าว
โอเคครับ วันนี้น้องกุลจะมากินลูกชิ้นนะครับ รอบดึกนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
เอ้า ยังไม่กี่โมงเลย
ฮะ อ้าว นี่น้องกุลก็จะมากินลูกชิ้นนะครับ
ลูกชิ้นกับข้าว โอ้โห ตอนนี้ก็
กินเนี่ย
ยังไม่กินเลยนะครับ ตอนนี้ก็แบ่งครึ่งกันด้วยนะครับ ตอนนี้จะแบ่งพ่อกันเลยครับ
กุลอยู่กับใครบ้าง
อยู่กับพ่อแม่น่ะ อยู่กับพ่อ
อันนี้กินลูกชิ้นกับใครครับ
กับพ่อ กับลุงปาย กับพี่อัน กับพี่บอล
โอเคครับ ลูกชิ้นอร่อยไหม รีวิวหน่อย เอา
มันร้อน
ไม่ร้อน
อย่าเพิ่งกินสิพ่อ
มันร้อน
พ่อกิน
หนึ่ง สอง สาม ไปเลย เผ็ดบ่
ไม่เผ็ดครับ
พ่อ
รีวิวลูกชิ้นหน่อย
พ่อ แต่น้องกุลจะทำให้ดู โอเค
รีวิวลูกชิ้นหน่อย ลาแฟนคลับ FC หน่อย ฝาก FC หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้ จริงๆ เออ ยังไม่จบ ยังไม่จบ
จบแล้ว
ยัง
อ้าว กดไลค์กดแชร์เลย
กดไลค์กดแชร์ให้น้องกุลนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปกันนะครับ บ๊ายบาย
ปิ๊งปิ๊ง
ติ๊งติ๊ง